วันนี้เราก็เจอแล้วนะครับ นี่ครับ ลูกมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ครับที่เราเจอลูกเมื่อกี้นะครับ เราเราจะขึ้นนะครับ มันก็น่าจะขึ้นยากนะครับ เพราะว่ามันลูกมันอยู่สูงมากครับ เปรี้ยวชื่นใจครับ ตาสว่างครับ อยู่ในป่าครับ หายากนะครับ ที่จริงแล้วถ้าเราจะขึ้นน่ะ เราต้องขึ้นตอนที่ฝนไม่ตกนะครับ ถ้าฝนตกอาจจะเกิดอันตรายได้ หนึ่ง ในต้นไม้มันมีทั้ง มดทั้งยุงแล้วก็ลื่น เราก็ต้องเชี่ยวชาญในการปีนต้นไม้พอสมควรนะครับ มันก็ถ้าปีนไม่เป็นก็อย่าไปเสี่ยงนะครับ มันไม่คุ้มกับการที่เราตามหาสิ่งนี้นะครับ วันนี้พบกับผม I am Karen Doi นะครับ วันนี้เราจะพามาหาผลไม้ป่านะครับ ซึ่งมันจะเป็นผลไม้คล้ายๆลำไยนะครับ แต่ว่ามันจะออกส้มๆ เดี๋ยวเราจะไปหากันนะครับ ฝนตกแบบนี้ต้นไม้มันน่าจะลื่นนะครับ แล้วเราก็จะไปหากันนะครับ ก็จะเข้าป่าครับ ยุงก็เยอะนะครับ ฝนก็ตก ผมว่างานนี้แหละครับ มีเฮครับ ถึงแล้วครับ แล้วก็จะขึ้นนะครับ มันจะอยู่บนต้นไม้สูงมากกันครับ ฝนตกมันก็น่าจะลื่นนะครับ วันนี้เราก็เจอแล้วนะครับ นี่ครับ ลูกมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ต้นนี้นะครับที่เราเจอลูกเมื่อกี้นะครับ เราเราจะขึ้นนะครับ มันก็น่าจะขึ้นยากนะครับ เพราะว่ามันลูกมันอยู่สูงมากครับ แล้วฝนก็ตกครับ มันมันก็อันตรายได้นะครับ นี่นะครับเราก็ได้ครับ เยอะเลยนะครับ คือหน่อยนะครับ ขึ้นเป็นต้นไม้สูงมากครับ เพื่อลูกนี้นะครับ ฝนตกแล้วมันอันตรายมากนะครับ คืออย่าเลียนแบบนะครับ เดี๋ยวจะตกลงมาได้นะครับ แต่ผมก็ เกือบไปนะครับ ทั้งมดทั้งยุง ต้นไม้ก็ลื่นนะครับ แต่ก็ได้มาสำเร็จครับนี่ครับ เพียบเลยครับ ลูกนี้โอ้โหอร่อย อร่อยจริงครับ นี่นะครับ เราก็จะตามเก็บแบบนี้นะครับ เราก็ตัดลงมาแล้วครับ แค่นี้นะครับ เราก็ได้มาเยอะแล้วนะครับ เราก็จะกินนะครับ รับรองว่าอร่อยมาก อืมกัด แล้วลูกมันจะเป็นแบบนี้สีส้มๆแบบนี้นะครับ รับรองว่าเด็ดมากนะครับ เปรี้ยวได้ใจครับ อืม มันเปรี้ยวนะครับ ทั้งเปรี้ยว ทั้งเปรี้ยวชื่นใจครับตาสว่างครับ อยู่ในป่าครับ หายากนะครับที่จริงแล้วถ้าเราจะขึ้นนะเราต้องขึ้นตอนที่ฝนไม่ตกนะครับถ้าฝนตกอาจจะเกิดอันตรายได้ หนึ่ง ในต้นไม้มันมีทั้ง มดทั้งยุงแล้วก็ลื่น เราก็ต้องเชี่ยวชาญในการปีนต้นไม้พอสมควรนะครับ มันก็ถ้าปีนไม่เป็นก็อย่าไปเสี่ยงนะครับ มันไม่คุ้มกับการที่เราตามหาสิ่งนี้นะครับ แต่วันนี้ผมก็ทำได้ปกติแล้วต้นไม้ผมก็ไม่ค่อยปีนนะครับเวลามองลงมาในที่สูงนี่คือขาจะสั่นนะครับ แต่ก็ขึ้นมาได้ครับ มันจะสูงมาก แล้วนี้นะครับเราก็ได้มาแล้วนะครับนี่จะเป็นแบบนี้นะครับนี้เราก็จะใส่รสดีไปหน่อยนึงนะครับ ก็จะใส่ไปคลุกคลุกให้เข้ากันครับ มันต้องอร่อยมากแน่ๆเลยครับ มันก็จะเปรี้ยวมันก็จะ เปรี้ยวยิ่งดีนะยิ่งเปรี้ยวยิ่งดีนะครับ ถ้าคนท้องเห็นนี่แบบโอ้โหน้ำลายไหลนะครับ อืม มันเป็นอะไรที่อร่อยมากครับคุ้มกับการที่เสี่ยงครั้งนี้นะครับ คุ้มมากครับ อืม มันอร่อยมากครับ ผมก็เป็นคนคนหนึ่งครับที่ชอบของเปรี้ยวมากกว่าของหวานนะครับ โอ้โหบอกว่า อร่อยมากครับ I am Karen Doi ครับพามากินแบบนี้เลยนะครับ อืม มันเป็นอะไรที่หยุดไม่ได้นะเวลากินนะหยุดไม่ได้ มันเปรี้ยวมากครับ มันเป็นอะไรที่อร่อยสมกับการที่เสี่ยงครั้งนี้นะครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับ I am Karen Doi นะครับ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยว อี พี หน้าเราจะไปตามหาผลไม้อะไรหรือเราจะทำอะไร ถ้าใครอยากดูอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับเดี๋ยวจะพาไปนะครับ สำหรับ อี พี นี้ I am Karen Doi ก็ขอลาไปก่อนนะครับ อืม เปรี้ยวอร่อยครับ